ยังไง
ความคิดอะไรอ่ะ
ที่พาลูกกับเมียเร่ร่อนแบบนี้
อ๋อ
เป็นผู้นำที่ไม่ได้เรื่องเลยนะเธอน่ะ
อันนี้มันมันเป็นเรื่องเราต้องยอมรับให้ได้ เพราะมันคือเรื่องจริง ถ้าเรามีเงินเราคงไม่เร่ร่อนเราเอาจริงๆเลย อันนี้คือความจริงนะพี่น้องนะ
มี เอฟ ซี บอกว่า อันนี้กับเพิ่นกับ เอฟ ซี ดีๆเท่านี้แหละ เพิ่นบอกว่าก็นั่นไง ก็ถึงบอกให้ไปหางานทำ ทำไมต้องรับรายได้แต่ทางเดียว ถ้ามีงาน ถ้ามีเงินเข้าอีกหลายทางก็คงจะไม่ลำบากเพิ่นว่านะ เอฟ ซี เพิ่นบอกมา
เอา อยากได้ยินความรู้สึกจากพ่อใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
พ่อก็จะบอกไปหลายคลิปแล้วนะพี่น้องนะ
ว่า
การที่ว่าถ้าเราออกไปหางานทำมันก็ลำบากครอบครัว เพราะว่าบ่าวเพชรได้เมียคนลาว
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจจุดหนึ่งด้วยนะ อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยหนึ่งบ่าวเพชรได้เมียคนลาว ถ้าบ่าวเพชรไปทำงานใครจะไปส่งลูก ใครจะพาเมียทำโน่นทำนี่ ถ้าเขาขี่รถไปส่งลูกก็หาว่าเขาไม่มีใบขับขี่ เออหาว่าโดนนั้นกลั่นแกล้งเรื่องขับรถ
อืม อืม
อ่า อันที่สอง ถ้าบอกให้ไปทำงานปั๊บ อ่า มันก็จะไม่ใช่สาวลาวบ่าวอีสาน อ่า
จะไม่ได้เคียงคู่กัน
ใช่ไหม เออเพราะว่างานของบ่าวเพชรก็คือทำ YouTube บ่าวเพชรทำ YouTube มันก็ต้องถ่ายเมียกับลูกมันเป็นเรื่องปกติของคนทั่วโลก แม่นว่าแม่
ใช่ ใช่แล้วครับ
เพราะเราเป็นผัวยังไงเราก็ต้องถ่ายลูกกับเมียถ่ายผัว มันเป็นชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอ่า
ถ้า เอาง่ายๆถ้าบ่าวเพชรออกไปทำงาน
เออ
คลิปมันก็จะไม่ค่อยได้ทำ
ใช่
มันก็คุณค่าเท่าเดิมทีนี้น่ะ ถ้าคลิปไม่ได้ทำบ่าวเพชรก็ไม่มีรายได้ ถ้าเขาไปทำตรงนั้นเขาได้ตรงนั้น มันก็ไม่พอใช้อีก มันก็จะเป็น
เอา
แบบขาดขาดเขินๆนะพี่น้อง
เอาเป็นว่าบ่าวเพชรเคยเฮ็ดแบบนี้มาแล้ว
ก็จะสู้ต่อไป
ข่อยเคยเฮ็ดงานมาก่อน เดี๋ยวเขาบอกอีกคนนะพี่น้องฟังว่า
โอ้ปวดแขน
พี่น้องอาจจะคิดว่าบ่าวเพชรก็บ่หางานเฮ็ดแม่นข่อยผ่านจุดนั้นมาแล้วพี่น้องข่อยผ่านจุดเฮ็ดงานนำเฮ็ดคลิป YouTube มานำก่อนน้องมนต์ก่อนจะมาเฮ็ด YouTube โดยตรง
อืม
การเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ด YouTube ไปนำเนี่ยข่อยรู้รายรับรายได้ของข่อยข่อยรู้ในครอบครัวว่าข่อยจะเดินไปยังไงคือคนอื่นบ่เข้าใจนะแม่เนาะ
อืม
บัดเฮาไปเฮ็ดงานปั๊บเฮาก็ทิ้งตรง YouTube
อืม
อ่า
มันก็ทำให้รายได้หดอีกทาง
แม่นรายได้ทาง YouTube ขาหดไป แล้ววันนี้เขาต้องเต็มที่กับงานเด้ถ้าเขาไปเฮ็ดงานนะ
ใช่
ถ้าก็ออกไปเฮ็ดงานโดยตรงเงินเดือนข่อยกะอาจสิเว้ากันมันก็ได้ซ้ำกันเข้า YouTube มาล่ะเอาโอเคไปลองตอนกินอะไรกันครับอยู่ข้างหนทางเลยพี่น้องอืม อยู่หน้าโรงงานยังสักอย่างนี่แหละ อืมมันขึ้นมาจริงพวกนี้ เห็นข้างทางก็เก็บเอา
นี่แหละผักปัง
อืม
ผักปลอดสารพิษ
ว่าผู้ข่อยมันสายยูทูบเบอร์ หากินธรรมชาติอยู่แล้ว <laughs> เออ
แล้วเพชรข้าวขางทาง
เออ เออ ลมบรรยากาศดีขนาดเลย
ลง
เอองามขนาด สองฟังเลย ฟังน้ำมันโอ้ผักกระถินกับคัก อืม
นะยอดมันคือ
เออ
เออแสดงว่ามีคนเก็บนั่นเด็ก
แม่งแม่ง ไม่ยังกันพี่น้องรถนี่ยังเล่าก็เท่แต่ว่า อ้าต่อ <laughs> เออ เก็บผักบุ้งแล้วก็มาต่อเก็บผักขี้เหล็กพี่น้อง อันขี้เหล็กอยู่นั่นเก็บมาตอนนั้นอยู่ใส่
ในตู้
เออ
เก็บไว้
เอา
แดดแล้วก็ตากแดดไว้
อืม จนผักขี้เหล็กก็อยู่เทิงถังขยะพอดีพี่น้อง
อยู่บนฟ้า
<laughs> มันงามเลยนี่
ริมโค้งบัดมือเลย
เออ
เพราะว่าก็แม่นยังดอกอยู่เฮือนแล้วมันก็อุดอู้เนาะ
อืม
เวียกเฮือนเวียกซานแล้วมันก็จะออกมาแบบปลอดโปร่งข้างนอกเลยนะ
เออ อันเนี่ยอันนี้มันต้นมะข่อป่ะวะ